ยามเช้า FC ทุกท่านครับวันนี้เวลานะครับผม9:35 นาทีนะครับก็เป็นวันที่โอเคสำหรับวันนี้ฝนตกกันหรือเปล่านะครับที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีและก็เบลเยียมทางโซนยุโรปนะครับบ้านผมก็ครึ้มๆนะอ่ะจะมีคำถามว่าเนี่ยเรื่องหนี้สินที่อยู่ในต่างประเทศอ่ะหนี้สินที่อยู่ต่างประเทศเช่นฝรั่งเศสเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์คนไทยกับคนไทยด้วยกันทำหนี้สินกันเยอะแล้วก็มีสัญญาหนี้สินสามารถที่จะอะไรสามารถที่จะ ฟ้องได้ไหมถ้าเป็นเงินเยอะแยะมากมายสามารถถ้าฟ้องที่ประเทศต่างประเทศแล้วไม่มีอะไรเลยเขาหนีเนี่ยสามารถที่จะฟ้องที่ประเทศไทยได้ไหมเดี๋ยวผมเชิญคุณอำนาจครับที่มาคุยกันนะครับสวัสดีครับคุณอำนาจครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีคุณชัย สวัสดี FC ทุกท่านครับ ทั้งใน ยุโรปและก็ในประเทศไทย สวัสดีครับ
ครับผมอ่ะคุณว่ามาเลยครับผม
ก็ประเด็นในเรื่องของ สัญญาเงินกู้นะครับที่เกิดขึ้นในกรณีที่ทำสัญญากู้ยืมเงินกันที่ต่างประเทศ
ครับ ครับผม
นะครับ แล้ว คู่สัญญาเนี่ยเป็นคนไทยนะครับ สามารถที่จะเรียกร้อง หรือทวงถามในประเทศไทยได้หรือไม่
อืมอืมอืม
นะครับ จริงๆ กรณีนี้เราเคยคุยกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ กรณีเรื่องของการกู้ยืมเงินนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำสัญญาเงินกู้อยู่ที่ต่างประเทศ
อืมอืม
นะฮะไม่ว่าประเทศอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าหากว่าลูกหนี้เนี่ยเขาเป็นคนไทยแล้วก็มีภูมิลำเนา มีบัตรประชาชนอยู่ในประเทศไทยเราสามารถที่จะเรียกร้องนะครับ
อืม
ให้เขาชำระหนี้ในประเทศไทยได้
อืม
นะครับ โดยในทางปฏิบัติเนี่ยอันดับแรกเราจะให้ทีมทนายความของเราเนี่ยทำหนังสือทวงถาม
อืม
นะครับทำหนังสือทวงถามอย่างน้อย2ฉบับนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็กำหนดระยะเวลาในการชำระหนี้ให้กับเขานะครับ แล้วหลังจากถ้าหากว่าเขายังไม่ชำระหนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ยื่นฟ้องคดีต่อศาลได้
คือตอนนี้คุณอำนาจต้องเข้าใจก่อนว่าคนไทยที่อยู่ในต่างแดนนะครับคนไทยที่อยู่ต่างแดนก็คือ
ครับ
ยืมหนี้การยืมเงินการไปทำลงทุนนู่นทำนู่นทำนี่ผลสุดท้ายโดนปฏิเสธเหมือนหมาตัวหนึ่งนะพูดว่าเหมือนหมาเลยพอจะขอเงินปุ๊บขอไปยืมเงินอ่ะค้านเข้าไปหาพอจะเอาเงินคืนเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็บัตรเบียงไม่อยากจะให้เงินไม่เอ้ยมันเป็นหนี้สมน้ำหน้าด่าอีกประกาศกันทาง
ใช่ ครับ
Facebook หลายๆอย่างเราอยากให้คนไทยที่อยู่ต่างประเทศรับรู้ว่าเฮ้ยจะเริ่มต้นกันยังไงดีและมีวิธีการไหนที่ทำได้บ้างตอนนี้เรามีคดีเยอะตัวนี้ใช่ไหมที่ประเทศไทยที่
ครับ
หนี้สิน
ล่าสุด FC ของเรานะครับ ติดต่อเข้ามาทำสัญญาเงินกู้ที่ประเทศฝรั่งเศส
อ่าครับผม
นะ ครับก็ ตกลงกันทำสัญญาเงินกู้อยู่ถามว่ามันจำนวนเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่า เงินมันหายากอ่ะ
ใช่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 
เมื่อเงินมันหายากเสร็จปั๊บเท่าไหร่มันก็คือเงินเสร็จสุดท้ายมันก็คือเงินของเรา
อืม อ่า
เสร็จฉะนั้นปั๊บตอนนี้มีดอกเบี้ยด้วยเสร็จแล้วก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยผมก็มีคำถามหนึ่งว่าแล้วเขามีทรัพย์สินอยู่ในประเทศไทยไหมนะคำตอบที่ได้คือเขามีทรัพย์สินในประเทศไทย
เดี๋ยวก่อนผมถามแทนเลยผมถามแทนว่าค่าที่ต่างประเทศเขาไม่มีทรัพย์สินเงินทองที่ต่างประเทศ
ครับ
แต่ว่ามีทรัพย์สินเงินทองที่ประเทศไทยเช่น มีบ้านมีที่ดินมีรถคุณอำนาจตอบ
นะครับเราก็สามารถที่จะยื่นฟ้องดำเนินคดีกับเขาได้อันดับแรกเราต้องยื่นฟ้องให้ศาลมีคำสั่งว่าเราเป็นผู้ชนะคดีก่อน
อืม อืม อืมอืม
เมื่อมีคำสั่งศาลเสร็จปั๊บเราก็จะยื่นฟ้องในเรื่องของการบังคับคดีนะฮะซึ่ง อาจจะหลายคนอาจจะทำความเข้าใจกันก่อนว่า
อืม
ในส่วนของการฟ้องศาลกับการบังคับคดีมีเป็นค่าใช้จ่ายคนละส่วน
ครับครับ
นะครับบอกกันก่อนนะครับในส่วนของบังคับคดีเนี่ยมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าหากว่าการบังคับคดีเนี่ยคืออะไรการบังคับคดีคือการไปยึดทรัพย์เขานั่นแหละ
อืมอืมอืม
นะที่มันยึดง่ายที่สุดคือที่ดินเพราะว่าที่ดินมันย้ายไม่ได้แต่ถ้าเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่ามอเตอร์ไซค์จะแพงขนาดไหนเนี่ย
อืม ครับครับ
เขาสามารถที่เคลื่อนย้ายได้
ครับ
นะเขาเอาไปหลบซ่อนไปไว้ที่โน่นที่นั่นที่นี่ได้แล้วทำให้ เจ้าหน้าที่บังคับคดีเขาตามหาทรัพย์ไม่เจอ
อืมอืม
อันนี้ก็ลำบากฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกก็คือว่าถ้า เราเคยบอกแล้วถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องให้ใครยืมเงินแต่ถ้าเขาจะยืมเงินต้องมีหลักทรัพย์มาค้ำประกัน
ถูกต้องถูกต้อง อืม
เป็นไปได้หลักทรัพย์นั้นขอเป็นที่ดิน นะขอเป็นโฉนดที่ดิน
สมมติว่าผมถามแทน FC ถึงว่า FC ที่ประเทศไทยต้องการยืมเงิน FC
ครับ
ของเราเนี่ยแล้วเราสามารถที่ทำเดินเรื่องแทนได้ไหม
ยืมเงินดียังไงนะ
ยืมเงินแล้วก็เอาเงินเข้าบัญเข้าอะไรก็คือเหมือนเอาโฉนดที่ดินมา ค้ำได้ไหม
อ๋อได้ครับได้
คือความหมายก็คือว่าเรามีทีมงานทนายความที่มอบสิทธิ์ให้ทนายความ
ครับ ทำให้ได้ครับทำให้ได้ก็คือในทางปฏิบัติก็คือเราจะให้ FC นะลูกค้าของเราณขณะนั้นณคนนั้นเนี่ย
อืมอืม ครับ
ทำหนังสือมอบอำนาจให้เรานะครับเราก็ไปทำเรื่องจดจำนองให้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการจดจำนองนอกจากหนังสือมอบอำนาจ
อืม อืม ครับ
นะสำเนาบัตรประชาชนทั้งสองฝ่ายแล้วก็จะต้องมีโฉนดที่ดินมาด้วยนะแต่ไม่ต้องห่วงว่าเราจะโกงเราจะเอาที่ดินมาเป็นของเรา
อืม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 
นะเพราะเรารับมอบอำนาจแล้วเราจะไปโอนโฉนดหรือ
ครับ อืม
สลักหลังโฉนดในกรณีจำนองเป็นชื่อของลูกค้าหรือ FC อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ ในส่วนของการเก็บ โฉนดนะครับหลังจากที่สลักหลังที่สำนักงานที่ดินเสร็จแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
คุณลูกค้านะจะให้เราเก็บให้หรือจะให้ส่งไปให้ลูกค้าเก็บเองก็ได้
อ่า
นะฮะก็ได้
ดอกเบี้ยปีละเท่าไหร่
ด
เดือนละเดือนละเดือนละ
อกเบี้ยเนี่ยตามกฎหมายไทยก็คือไม่เกิน15% ต่อปีถ้าเป็นต่อเดือนก็
ฮะ
1.25
ถ้าเป็นเอาโฉนดนะสมมติเรามาเดินเรื่องโฉนด
เหมือนกันครับ
มาจำ
เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม
แต่ว่ากรณีโฉนดเนี่ยถ้าหาว่าเป็นกรณีจำนองมันจะเป็นกรณีที่
อืม
ยินยอมให้เราเข้าไปครอบครองโฉนดก็ได้
ผม
ครอบครองที่ดิน
คิดว่าอย่างนี้ดีกว่าก็คือว่าสมมติว่า FC ที่อยู่ประเทศไทยแล้วญาติพี่น้องที่ต้องการที่จะให้เดินเรื่องเกี่ยวกับโฉนดมาจำไว้เนี่ยเราก็ไปกรมที่ดินเลย
ใช่
ทำให้ดีกว่าอันนี้ผมแนะนำว่าให้ดีกว่าดีกว่า
ใช่
เออ
คือให้มันมีหลักประกันนะครับไม่มีหลัก
อืมอืมอืม
ค้ำประกันสมมติ ทำสัญญาจำนองไว้สักปีหนึ่ง
อืม
สมมติเลยสอง เลยปีหนึ่งแต่ทีนี้เขาก็ไม่ส่งดอกไม่ส่งเงินไม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
สัก2 งวดเราก็สามารถที่จะยึดทรัพย์ได้
อ่ะ
นะทำการบังคับจำนองแล้วก็ยึดทรัพย์มาได้
เราไม่แนะนำว่าให้คุณเอาเงินเปล่าไป
ถูกต้อง
นะครับให้แนะนำว่าถ้าจะว่าเฮ้ยต้องการจะเอาเงินเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้การ
บางคนอย่างเงี้ยคุณใจบางคนเขาเอาคนมาค้ำประกันก็ต้องไปดูอีกว่าคนที่มาค้ำประกันนั้นนะมันมีเงินไหม
คือ ยังไง เพื่อ อืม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 
เขามีหลักทรัพย์ที่จะมาค้ำไหม
ครับ
ถ้าไม่มีเงินไม่มีหลักทรัพย์มาค้ำเนี่ยก็เสี่ยง
อืม
ก็เสี่ยงเพราะว่าถ้าหากว่า ผมกู้
ครับ
ผมกู้จากคุณชัยแล้วผม เอาน้องคนหนึ่งมาค้ำประกัน
ครับ
น้องคนนั้นก็ไม่มีทรัพย์สินอะไร
แล้วจะเอาอะไรจากเขาอ่ะ
ก็เอาอะไรจากเขาไม่ได้นะครับก็ทำให้แค่ได้แค่เขามาเป็นลูกหนี้แต่เวลาถึงจะไปยึดทรัพย์ไปบังคับคดีมันก็ไม่ได้อยู่ดี
อ่า ฮะ อืมฮึ ก็ฝากเตือน FC ที่อยู่ประเทศไทยหรือ FC ที่อยู่ต่างประเทศที่ต้องการให้กู้เงิน
ครับ
แนะนำว่าอย่าให้กู้เงิน
ตอนนี้เหมือนนอกจากกู้เงินก็มีผ่อนทองด้วยนะฮะ
มีด้วยเหรอ
มีผ่อนทองก็บางคนก็เจอทองปลอมด้วย
<laughs>
ข่าวดังในประเทศไทยตอนนี้นะครับข่าวปลอมด้วยนะครับแล้วก็
ไม่ต้องพูดถึงเขา ฮะ
ระมัดระวังกันนะครับเงินทองตอนนี้หายาก นะครับโซนยุโรปก็สงครามเยอะนะเงินทองก็หายากก็ใช้ความระมัดระวังแต่ถ้าหากว่าณตอนนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับก็ลองเข้ามาปรึกษาหารือกับพวกเราได้นะครับเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษา
ฮะ ครับ หายาก ได้เลย ได้ข่าวว่าเราจะมีเพจใหม่ด้วย
ครับก็ ภายในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับใกล้มากๆนะครับเราจะมีเพจนะครับเพจนี้จะชื่อเพจคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์
ครับครับ ครับ
in Thailand
อ่า
นะครับซึ่งตรงนี้นะครับณตรงนั้นเนี่ยในช่วงเวลาหนึ่งก็คุณชัยเวลาไลฟ์นะในไลฟ์ในเพจนี้นะครับเพจที่อยู่คุยขณะนี้คือเพจคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์
ฮะ ฮะฮะ ครับ
นะครับหลักๆเพจนี้จะใช้ที่ยุโรป
ต่างประเทศยุโรปฮะ
ที่ต่างประเทศที่ยุโรปนะเดี๋ยวมันจะมีอีกเพจหนึ่งซึ่งอีกเพจหนึ่งนะครับก็จะมีน้องขวัญนะครับที่
ฮะ เป็นคนดูแล
เป็นทีมงานเป็นเลขาของคุณชัยและก็เลขาของผมนะจะดูแลทั้งสองเพจนะสามารถที่จะทัก
อืม ครับ
พูดคุยปรึกษาหารือตรงนั้นได้นะครับช่องทางในการติดต่อแล้วก็อาจจะมีการในอนาคตอันใกล้นี้ผมอาจจะ
ฮะฮะฮะ
ได้เห็นหน้าค่าตาผมชัดๆอาจจะไลฟ์ร่วมกับคุณชัยหรือให้ความรู้
อ่า
เกี่ยวกับที่
ใช่ใช่
ชาวต่างชาติหรือ ชาวต่างชาติที่เป็นสามีแล้วมาอยู่ในประเทศไทยอาจจะติดขัดปัญหา
อืมอืม ครับ
นะครับอาจติดขัดปัญหาก็สามารถที่จะมาปรึกษาหารือกันได้
อืม
นะครับ
เรามีข่าวดีสำหรับคนไทยเรามีโอวีซ่าที่ทำให้ต่างชาติด้วยที่มาที่ประเทศไทยและมีบ้านเช่าให้ด้วยนะครับสำหรับคนไทยที่ต้อง
ใช่
มีสามีฝรั่งอยาก
ครับ
จะทำวีซ่าให้สามีทำยังไงกันดีคุณชัยราคาสูงไหมเพราะตอนนี้ฝรั่งมาหาเราเยอะมากที่จะ
ใช่
มาอยู่กินแบบถาวรที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นทางทีมงานคุณชัยก็มีนะครับทีมงานที่เดินเรื่องตัวนี้
ใช่แล้วก็มันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งหลายคนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งสติแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็คือ
อืม อืม
กรณีที่สามีชาวต่างชาติมาอยู่ในประเทศไทยแล้วเสียชีวิต
ครับ ครับ
นะฮะพอเสียชีวิตเสร็จปั๊บไม่ว่าเสียชีวิตที่บ้านเสียชีวิตที่ทำงานหรือเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีวิธีการจัดการตามกฎหมายที่แตกต่างกันออกไปซึ่งฉะนั้นปั๊บสิ่งแรกนะครับก็หลายคนก็ถามว่าเนี่ยถ้าหาว่าสามีพี่เสียชีวิตลงอันดับแรกพี่ต้องทำยังไง
ฮะ ครับ ครับ อืมอืมอืม อืม
อันดับแรกก็คือติดต่อทีมงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ก่อนนะตั้งสติแล้วก็ติดต่อทีมงานคุณชัยก่อนที่เหลือเราจะส่งทีมนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่พอเสียชีวิตเสร็จปั๊บเราก็ส่งทีมทนาย
อืม ถูกต้อง
นะเข้าไปตอนนั้นของลูกค้าเราเนี่ยลูกค้าสามีเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ครับครับ
นะก็ต้องไปทำเรื่องเอาศพออกจากโรงพยาบาล
อันนี้ทางทีมงานเราทำหมดเลยการขึ้นศาลอะไรต่างแล้วก็ทางสถานทูตจัดการให้หมดเลย
ใช่ต้อง ใช่ ค่ะติดต่อสถานทูตติดต่อกงสุล
ฮะ ครับ
พอพูดถึงตรงนี้ก็ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่ากงสุลนะสถานกงสุลกับสถานทูตเป็นคนละที่กันนะครับคุณใจฮะ
ถูกต้อง
เป็นคนละที่กันกงสุลเนี่ยเขาจะดูแลทุกประเทศทั่วโลกนะครับทั่วโลกที่มีกงสุลอยู่แต่ละประเทศนะแต่ว่าในกรณีของสถานทูตเนี่ย
ฮะฮะ
เขาจะดูแลเฉพาะประเทศใดประเทศนั้นนะยกตัวอย่างเช่นสถานทูตเยอรมัน
อือฮึ ครับ
นะก็ดูแลเฉพาะคนเยอรมันที่อยู่ในประเทศไทย
ถูกต้องครับ
นะแต่กงสุลเนี่ยดูแลหลายประเทศ
อืมอืม
นะแล้วการที่สามีเสียชีวิตเนี่ยเวลาไป สถานทูตต้องไปสองครั้งนะครับ
ใช่บางคนขี้เกียจไปอีกอยากได้เงินอย่างเดียวก็มี
ครั้งที่หนึ่ง ใช่ ใช่ บางคนบอกเอ้าพี่ไปมาแล้วนะพี่ไปสถานทูตมาแล้วเนี่ยพี่ยังไม่ได้เงินแม่ไม้เลยประเด็นคือไปครั้งแรกเนี่ยคือเขาไปแจ้งเพื่อขอจัดการศพก่อน
อืมอืม อืม
นะและสถานทูตจะออกหนังสือมาให้เราจัดการศพก่อน
ครับ
นะครั้งที่สองเนี่ยคือไปจัดการเรื่องแจ้งการตายเอามรณบัตรไป
ใช่
แต่ว่ามรณบัตรไปกรณีที่ไปสถานทูตเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถือมรณบัตรภาษาไทยไปได้เลย
มันต้องแปล
ใช่มันต้องแปลก่อนแล้วต้อง
เดี๋ยวก่อนถามก่อนเราแปลให้ลูกค้าไหม
เรามีสถาบันแปลภาษานะที่เป็นดีลงานกับเป็น
อ่า
dealer กับเราเพราะว่า
ฮะ
เป็น สถาบันแปลภาษาที่ได้รับการรับรองจากสถานทูต
อืม อืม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 
นะครับเขามีหนังสือรับรองเรียบร้อยนะวันนี้พอพูดถึงเรื่องนี้การแปลวันนี้เมื่อช่วงเช้าในประเทศไทยก็ได้พูดคุยกับลูกค้า FC กับท่านหนึ่งนะฮะเขาบอกว่า
อืมอืม
เนี่ยพี่จะไปขอ ทะเบียนสมรส
ครับ
นะเป็นภาษาอังกฤษที่อำเภอผมบอกถามขอได้ไหมขอได้พี่
อืม
แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษในประเทศไทยที่ขอจากอำเภอก็ดี
อืมอืม
จากเทศบาลหรือหน่วยงานราชการในประเทศไทยก็ดีขอได้
ครับ ครับ
แต่ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ที่สถานทูตหรือกงสุลได้
มันต้องมีการสแตมป์รับรองอีกต่างหาก
ใช่จริงๆที่อำเภอเขาสแตมป์รับรองให้แต่ประเด็นคือการแปล
แต่ของ ถูกต้อง
การแปล ค่อนข้างที่จะผิดเพราะว่า สมมุติ10รายที่ผ่านมาล่าสุด10รายที่ผ่านมา พอเอาไปเสร็จปั๊บแล้วไปสถานทูตเขาไม่รับ
อืม
เพราะเขาบอกอันเนี้ยมันแปลจาก Google Translate ซึ่งแปลตรงตัวแต่ความหมายมันไม่ถูกต้อง
อืมฮึอืมฮึอืม
นะเสร็จฉะนั้นปั๊บมันเลยใช้ไม่ได้
ครับ
นะเสร็จฉะนั้นปั๊บเลยต้องไปแปลสถาบันแปลภาษาที่สถานทูตเขารับรอง
อืม
เขาประทับตาให้นะบางคนอยากบอกอยากประหยัดเนี่ยพี่ไม่อยากเสียค่าแปลก็ลองดูครับไม่เชื่อก็ลองดู
โอ้ ก็ แต่ผมแนะนำว่าอย่าเสียค่าแปลดีกว่าอย่าประหยัดเลยโอ้เสียเวลาเราแล้วก็ทำนู่นทำนี่ปวดหัว
มันเสียเวลาครับ มันเสียเวลา ใช่มันเสียเวลา
ไม่แนะนำว่าให้คุณแบบว่าเฮ้ยฉันอยากเสียน้อยเสียยากนี่คือปัญหาคนไทย
ใช่ใช่บางคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องไปเสียเงินให้กับคุณชัยเพิ่มหรือเปล่าเอาพูดตรงๆคือเรามันมีค่าดำเนินการให้อยู่แล้ว
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
นะแต่ว่าถ้าคุณสามารถที่จะติดต่อสถาบันแปลภาษาที่ กงสุลหรือสถานทูตรับรอง
อืมอืมอืม
ก็ดีนะเอาเอกสารที่แปลแล้ว
ผมถามหน่อยกี่คนแล้วที่ไปทำเองผลสุดท้ายกลับมาหาเรา
ถูกต้องครับสุดท้ายก็ไปต่อไม่ได้นะครับเสร็จฉะนั้นปั๊บก็หนึ่งคือเราไม่ต้องไปเสียเวลานะครับเสียเงินเล็กๆน้อยๆนะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับก็
เยอะมาก ฮะ อืมอืมอืม
ลองดูพิจารณาดูนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือวันนี้เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ที่ FC ของเราจะติดต่อมาก็คือกรณีที่สามีเสียชีวิตในประเทศไทยไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะตั้งสติก่อนแล้วก็ติดต่อมาที่คุณชัยนะครับหรือติดต่อไปที่เพจนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกน่าจะมาพรุ่งนี้เพจใหม่น่าจะโชว์อยู่ที่หน้าเพจของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์
ครับ ฮะ ใช่ ใช่ใช่สำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยนะใช้เพจใหม่นะครับผมแต่ว่าดูเพจเก่าจะไลฟ์สดทั้งสองตัวเลยนะครับเข้ามาเนี่ยจะไลฟ์สดทั้งสองตัว
ครับ ครับครับ ใช่ใช่ ก็ใช้ควบคู่กันไปไม่ใช่มิจฉาชีพครับไม่ใช่มิจฉาชีพ
บอกไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะโชว์หน้าเลยนะข้างในเป็นไงบ้างแล้วก็สำหรับFC ที่ต้องการให้ติดต่องาน ให้ไปที่น้องขวัญเลยเพราะว่าเราตอนนี้งานเราก็เพิ่มไปเรื่อยๆหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นผมจะมีเลขาคุณอำนาจด้วยเราจะมาเน้นกับลูกค้าที่คนเก่าๆที่เราทำงานอยู่
ครับ ใช่ ใช่
นะครับผม
ครับ
ก่อน อนาคตผมอยากคือเราอยากช่วยเหลือคนไทยที่อยู่จังหวัดน่านที่เขาปลูกพืชผักสวนครัว
ครับ ฮะ
อะไรต่างๆแล้วก็อยากจะมีคอลเลกชันนิดนึงพวกอะไรต่างมาขายให้คนไทยที่อยู่ประเทศไทยด้วยอนาคต
ครับ ตอนนี้ก็คือเหมือน เราพยายามที่จะใช้คำว่าชุมชนฝรั่งหรือชุมชนภรรยาฝรั่งชุมชนเมียฝรั่งก็ว่ากันไปตามภาษาบ้านๆนะครับที่จะเกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดน่าน
อืมอืมอืม อืม
นะครับก็
ปลูกแล้วหลายหลังแล้วล่ะ
ได้หลายหลังก็เป็นบริเวณพื้นที่ ใช้คำว่า ติดกับบ้านคุณชัย
อ่า
ติดกับบ้านคุณชัยแล้วก็ มีโครงการที่สนใจเข้ามาตอนนี้3หลัง
เรียบร้อยแล้ว
3หลังนะครับ
มันจะมีโครงการขึ้นมาอีกประมาณ8หลัง
ครับผมก็
อันนี้เดี๋ยวผมจะกลับเมืองไทย
ฮะ
เร็วๆนี้บอกไว้ก่อน
ครับ
เร็วๆนี้ผมจะกลับเมืองไทยแล้วก็จะ มาไลฟ์สดให้ FC ดูว่าไหนเป็นยังไงบ้างจังหวัดน่านมีท่องเที่ยวไหมจังหวัดน่านหน้าหนาวเป็นไงบ้างนะครับแล้วก็อาหารการกิน
หน้าพื้นที่จริง ครับ
ถนนคนเดินเป็นไงบ้างเพื่อให้ FC ว่าเฮ้ยฉันอยู่ที่นี่มีความสุขแล้วก็
ครับ
บ้านพื้นฐานเป็นไงบ้างจะเปิดให้ดูหมดเลยทุกอย่างครับ
ตอนนี้จังหวัดน่านก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวครับฝนไม่มีแต่ว่าอากาศเริ่มเย็น
มีคำถามคุณชัยครับน้ำท่วมหรือเปล่าจังหวัดน่าน
คือใช้ จังหวัดน่านต้องบอกว่าภาคเหนือปีนี้เนี่ยท่วมทั้งทุกจังหวัดนะครับแต่ว่า
อืม อืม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 
มันไม่ได้หมายความว่ามันท่วมทุกพื้นที่
ที่หลังบ้านเราท่วมไหม
ไม่ท่วมครับไม่ท่วมคือจุดที่เอาอย่างนี้
อ่า
จริงๆเราปีที่แล้วเราซื้อที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง
อืม
เอาไว้เพื่อสำหรับที่จะทำโครงการที่เราพูดถึงเมื่อกี้ก็คือโครงการบ้านเมียฝรั่งเนี่ยบ้านฝรั่งเนี่ยแต่ปรากฏว่าน้ำมันท่วมนะสูงขึ้นประมาณ2
ใช่ ใช่ เรามีความรับผิดชอบบอกไม่ขาย
เมตร ใช่ครับ ฉะนั้นปั๊บเราก็ตอนนี้เราก็เก็บ คือภาพโครงการตรงนั้นไว้
อ่า
นะเราก็เก็บพื้นที่ที่ดินตรงนั้นไว้ก็ไม่ทำการก่อสร้าง
อืมอืม อ่า
นะแต่ว่าเราหาที่ดินแปลงใหม่ก็คืออยู่ติดกับบ้านคุณชัยหลังบ้านคุณชัย
ใช่ ใช่ใช่
นะครับหลังบ้านชนกันมีคลองน้ำนะ
ฮะ
ลัด ตรงกลางนะครับสวยงามนะครับเราปรับปรุงพื้นที่
อืมอืม รอให้ผมกลับเมืองไทยก่อน
ครับเดี๋ยวถ้าคุณชัยกลับเมืองไทยนะ FC อาจจะได้เห็นบรรยากาศจริงๆนะเดี๋ยวไลฟ์สด
ฮะ
นะครับเดี๋ยวมีโดรนบินให้ดูภาพบรรยากาศเป็นวิดีโอ
ฮะ อืมอืม
นะครับก็
มีการพาเที่ยว
พาเที่ยวนะครับก็ลองดูครับมาเที่ยวอยู่สวิสเขาบอกว่า จังหวัดน่านเหมือนสวิส
อัพเป็นเซเลย
เหมือนสวิสไทยแลนด์
เป็นจังหวัดหนึ่ง ใช่ใช่ก็หมอกมีหมอกยังคุณอำนาจ ตอนเช้ามีหมอกไหมตอนเช้าจังหวัด
<laughs> อะไรนะฮะ ช่วงนี้หมอกลงแล้วฮะหมอกลงอากาศเย็นสบายช่วงเช้านะครับตอนกลางวันก็มีแดดเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยเมฆจะ
อ๋อ
ค่อนข้างบาง
อ่า
นะฮะก็ เดี๋ยวลองสัมผัสบรรยากาศเดี๋ยวผมรออย่างนี้ผมรอคุณชัยกลับประเทศไทย
ให้ผมกลับไปก่อน
แล้วเดี๋ยวผมพาคุณชัยเที่ยวเป็น ตัวอย่างให้ดู
ได้ได้ได้เดี๋ยวก่อนสัญญาชัดเจนไหมครับ FC ก็ว่าผมใช้แบบว่าไมโครโฟนแล้วก็เอาไมโครโฟนอีกอันจ่อที่ไมโครโฟนของคุณอำนาจเนี่ยนะมาคุยกันชัดเจนเนาะ
ฮะ
คุณอำนาจชัดเจนใช่ไหมครับผมฟังเนี่ย
ครับผมชัดเจนครับได้ยินชัดเจนครับ
โอเค เข้ากับตอนนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายอะไรต่างๆคุณชัยก็เติบโตไปเรื่อยๆแล้วก็มีทีมงานขึ้นมาเยอะ
ก็เดี๋ยวในเพจ คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ in Thailand นะครับผมก็จะเชิญทีมทนายความของเราซึ่งมีอยู่10
ครับ
กว่าท่านในประเทศไทย
ฮะฮะ
นะเข้ามาพูดคุยกันแล้วก็หาแนวทาง
ฮะ
ทีนี้ก็เหมือนมี case study ก็คือมีกรณีที่เราทำให้กับลูกค้าอยู่เอามาหยิบยกพูดคุยกันเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในมุมของกฎหมายเนี่ย
อืมอืมอืม มาพูดคุยกัน อืม
ในประเทศไทยคุยกับผมคนเดียว
ใช่
เดี๋ยวเราเชิญทนายปลามา
อ่า
ทนายอำนาจจริงๆทนายอำนาจอยู่โซนทนายอำนาจอยู่ที่อุบล
อุบล
อยู่ที่อุบลชื่อเดียวกับผม
อ่า
<laughs> ชื่อเดียวกับผมบางคนอาจจะสับสนนะครับทนายปลา ทนายออยอยู่กรุงเทพ
ฮะ
นะแล้วก็มีทนายวีรพงศ์อยู่เชียงใหม่
ครับ
นะครับมีโอ้เยอะครับมีทนายป้อมทนาย ป๊อกเยอะนะครับอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็
ภาคใต้เกาะสมุยแล้วก็มี
ใช่มี
ภูเก็ตแล้วก็มี
ครับทนายนงอยู่ที่ศรีสะเกษนะแล้วก็
อ่ะ
อุ้ยทนาย เยอะครับอยู่ที่ประจวบอยู่ที่หัวหิน
เยอะเยอะเอาทุกจังหวัดนะทุกได้หมดอ่ะถ้าคุณมีปัญหาที่ไหนอ่ะ
ใช่ใช่ก็ เดี๋ยวเราอาจจะเวียนกันมาไลฟ์สดแล้วก็เชิญทนายความทีมงานของเราเข้ามาพูดคุยรวมถึงนะรวมถึง
มาพูดคุยกัน
ถ้าหากว่ามาอยู่จังหวัดน่านเนี่ยเรามีทีมสุขภาพทีมสาธารณสุข
สำคัญที่สุดเรื่องยาเช่นแม่ผมจะมาอยู่เมืองไทย
ใช่เรื่องยา ฮะ
แล้วแม่ผมเป็นโรคแล้วต้องดูว่ายานี้สามารถมีใช้ที่ประเทศไทยมีกินมีใช้ไหม
ใช่ ใช่
อันนี้เราต้องดูว่าสุขภาพร่างกายเป็นไงบ้างไม่ใช่มาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าสุขภาพร่างกายของคุณเป็นยังไงบ้าง
ครับ ถูกต้อง ใช่
ภูเก็ตมีไหม
มี
มี
ที่ภูเก็ตมีครับ
นะ
ภูเก็ตพังงากระบี่มีครับ
อันนี้ก็คือความรู้สำหรับคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับอังกฤษมีไหมครับอังกฤษแล้วก็มีครับผม
อังกฤษมี
อังกฤษก็มีนะครับผมหลายประเทศนะ
ครับ
FC ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังแล้วก็คนไหนที่ยังไม่ติดตามคุณชัยซิแซนะติดตามด้วยนะครับพอติดตามปุ๊บเนี่ยพอผมไลฟ์สดคุณจะได้ดูเป็นท่านแรกไม่ต้องมาดูย้อนหลัง
ครับฮะ
เพราะคุณชัยก็ไม่มีเวลามาเฮ้ยเวลานี้เวลานี้เวลานี้เรามีงานเยอะที่ต้องทำนะครับ
ครับ แต่ว่าบางคนดูย้อนหลังแล้วก็ไม่สามารถที่จะถามสดๆได้ก็ดูเสร็จปั๊บสามารถพิมพ์คำถามตรงนั้นได้เพราะว่าตอนนี้เรามีแอดมินเพจนะก็คือน้องขวัญ
อืม อืม
นะจะได้รวบรวมคำถามแล้วก็ถ้าหากว่ามีเป็นประเด็นอะไรอย่างอื่น น้องขวัญนะครับก็จะได้ทักเข้าไปถามและสอบถามกรณีปัญหาที่สอบถามเข้ามานะครับก็แจ้ง
อืมอืม อืมอืม อืม
FC ให้ได้รับทราบครับ
ขอบคุณมากครับคุณอำนาจครับเนาะ
ครับผมขอบคุณคุณชัยครับสวัสดีคุณชัยสวัสดี
ครับสวัสดีครับผม
FC ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FC ทุกท่านขอบคุณมากครับแล้วก็กด ติดตามคุณชัยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ